ก็สนามแรกนะครับ race แรกผม overall ได้ที่ 2 ที่ 1 ในคลาสครับคลาส C สนามที่ 2 ก็ overall ที่ 5 ครับที่ 2 ในคลาส C ครับก็เป็น
อืม
1-2 ก็โดนถ่วงอยู่ตอนนี้
ส่วนตัวเรานะครับคิดว่า ผลงานสองสนามแรกน่าพอใจแค่ไหน
ก็ สำหรับผมนะครับ
อืม
ก็น่าพอใจมากๆครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกของผมที่มาขับ One Make Race แล้วก็ เป็นคาดหวังไว้ว่าไม่คิดว่าจะคาดหวังว่าจะได้ pole
อืมอืม
ที่ตำแหน่งแบบ 1-2 อะไรแบบนี้เหมือนกันครับก็ดีใจครับ ก็สำหรับสนามช้างนะครับเป็นสนาม high speed ก็อาจจะต้อง setting รถใหม่ครับแล้วก็สนามนี้ผมยังไม่ได้แบบ ลองหรืออะไรเลยเพราะว่าทีมก็ไม่เคยเหมือนกันอาจจะต้อง
อืม
วันนี้ครับอาจจะมี practice รอบหนึ่งอาจจะต้องลอง
อืม
setting ให้ได้มากที่สุดนะครับเก็บ Data ให้ได้มากที่สุดนะครับ
อืม อะไรที่เรา ค่อนข้างกังวลกับสนามนี้
ที่กังวลนะครับก็จะเป็นเรื่อง setting รถแล้วก็สภาพฟ้าอากาศ
อืม
ของอาทิตย์นี้ครับ
ถ้าฝนมันตกเราตั้งรับยังไงครับ
ก็ถ้าฝนตกผมเคยขับฝนมารอบหนึ่งแล้วในรุ่น Super Eco ครับ
อืม
ก็อาจจะ ขับ ตาม Racing Line ฝนที่เคยได้ขับมาครับก็อาจจะมีประสบการณ์บ้างนิดนิดหน่อยครับ
อืม
ก็สุดสัปดาห์นี้ก็ผมจะพยายามทำให้สุดความสามารถก็ไม่รู้ว่าจะตกไปอยู่ที่เท่าไหร่แต่ก็พยายามเต็มที่ครับเพื่อคะแนนสะสม ครับ
นักแข่งในคลาสซีที่เราคิดว่าน่ากลัวสนามนี้มีใครบ้างครับ
นักแข่งในคลาสซีตอนนี้ก็ มีพี่ฮง teammate <laughs> ที่น่ากลัวนะครับแล้วก็มีสิตาวีน้องมินนี่
อื ม อืม
ที่เร็วเหมือนกันครับก็ สองคนนี้ก็ถือว่าน่ากลัวเหมือนกันครับ
คิดว่าเอาชนะได้ไหม
ก็ ยังตอบไม่ได้ <laughs> แต่ว่าจะพยายามให้เต็มที่แล้วกันครับเพราะว่าทั้งสองคนก็เก่งมากๆครับแล้วก็อีกหลายคนที่เรายังไม่รู้ว่าสนามนี้เขาจะ ทำได้ดีมากแค่ไหนครับ
อืม
อ๋อก็น่าจะเป็น T8 เป็น 8 9 10 ขดในอะไรเงี้ยครับ
อืม
ที่อาจจะต้องหาลาย racing ที่แบบให้เร็วที่สุดอะครับพอช่วงนั้นจะเป็นช่วง carry speed ออกมาทางตรง T12 ด้วยครับ
อืม
อาจจะต้องหาลาย racing ให้เร็วที่สุดตอนนั้นถ้ามีจังหวะเสียบแน่นอนครับ <laughs> ถ้ามีจังหวะนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ